สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ หรือวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับคุณบาสนะฮะ คุณบาสก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ เรื่องมีอยู่ว่าระหว่างที่ผมกำลังเล่น One Piece ไม่สิ Two Piece เออ ประมาณนั้นนะ ผมก็เล่นไป แล้วบาสก็เข้ามาจอย แล้วบาสก็ช่วยผมตี monster สนุกมากเลยตอนนั้นนะ เพราะมีคนช่วย หลังจากนั้นบาสก็ให้ผลผมมา ซึ่งมันเป็นผลที่สุดยอดไปเลยนะฮะ นั่นก็คือผลแสง เมื่อบาสให้ผลแสงผมมาผมแบบตะลึงอ่ะอ๋อนี่มันผลระดับ epic โอ้โห ผลแสง หลังจากนั้นผมก็ฟาร์มบอสต่อไป ฟาร์มนานๆ ฟาร์มยาวๆเลย ใช่ แล้วนี่ แล้วทำไมผมถึงทำคลิปสั้นๆแบบนี้ ก็เพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นว่า เนี่ย เราต้องเอาเป็นแบบอย่าง เราต้องแบบให้ผลกับคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีเงิน เนี่ยเป็นไง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ